นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโร ราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโว สุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธลาภังภวิสติชีโวสุกโรจะมหาลาภังโสโรราหูเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาสันติสัพพทุกขังวินาสันติสัพพโรคังวินาสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปาลยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม นะโมเมสัพพเทวานังสัพพคารหจเทวานังสุริยันจะปมุญจตสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธ Lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhū ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasibhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhū ketu ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti sabbadukkhaṃ vinassanti sabbarogaṃ vinassanti lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me.